ไปชมกองละครของ EP 20 กันค่ะพี่น้องว่าถ่ายทำหรือยัง ไปฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วเว้าค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดอะไรนะ วัดอยู่ที่แถวเขต
อุบลรัตน์
อุบลรัตน์พี่น้องมาถ่าย teaser นะครับผมโตเกียวมิวสิก live streaming สวัสดีแฟนๆ เพจโตเกียวมิวสิกเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมวันนี้ก็มาถ่าย teaser ปัทมาวาริน EP ที่ 20 แล้วนะครับผมโตเกียวมิวสิก EP 20 แล้วบอกเลยว่ารอบนี้คนเข้ากลุ่มหลั่งไหลเข้าบึ้ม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 นะครับผมเรามีคอนเสิร์ต and ละครเวทีโอ้ยแล้วก็เซอร์ไพรส์มากมายในสัปดาห์นี้นะครับพี่น้องวันที่ 16 วันจริงเราแสดงวันที่ 16 นะครับผมพร้อมศิลปินรับเชิญมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่นะครับพี่น้องกองแบบว่าเยอะแห้งเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องฝากติดตามน้ำ ไปเบิ้ง แต่ละคนนอนเอ็ดปีดอาปาดมาตั้งแต่ตี 4พี่น้องมีตัวละครมีไผ่แน่ FC โตเกียวมิวสิก FC โตเกียวมิวสิกเราจะได้รู้ว่าวันนี้ใครบทอะไรบ้าง แต่ว่ารอบเนี้ยเราถ่ายอยู่ในวัดอยู่ในทุ่งนาอยู่ในความเป็นอีสานบ้านเรา เราจะหยิบยื่นความเป็นศิลปะวัฒนธรรมของทางภาคอีสาน อุบลราชธานีการอะไรเอ่ย ต้องรอติดตามช่วงนี้เหมาะกับเทศกาลอะไรนะ ก็จะเอาเทศกาลนั้นมาเข้าเกี่ยวกับเรื่องราวในสัปดาห์นี้นะครับพี่น้องไปเบิ่งกันพี่น้องนครใส่แต่งหนาก่อนแต่ว่าเด็กๆแต่งตัวเสร็จแล้ว ดอนอิเปียป่าได้น้องเบนให้เบิ้งในสาราว่าใครรับบทไอ้บ้างนะครับผมส่วนตัวผู้ยอดฟินแลนด์รับบทอะไรต้องรอติดตาม
พี่แซมอย่าหนีบผมนะ
อะไรนะ
มันเป็นห้อย แล้วมันไม่มีอะไร
เรียกมันอีกก่อน
ไม่ออกก็หลับ
ไม่ออกครับ
ไม่ออกบันไดแต่เช้านะเป็นสิ้นแรกนะ
ที่แรก
แมน
ตื่นเช้าแห้ง
เป็นแต่งหน้าที่สี่
โอ้ยเพิ่นมาเพศแล้วเด้อไม่ออกเลย นี่น้องน้ำตาล เป็นไม่ออกปะนี่
หิวข้าว
อะไร ก็แต่งตัวฮิปฮอปมาเขาอะ
เป็น หนุ่มผิวสีครับ ไม่แต่ว่าหิวแห้งตอนนี้
ก็หล่อเหมือนเดิม
แต่ยืนวะ ก็ถักเปียเด้
แต่ว่าฮิปฮอปนิดนึงอ๋ออะไรพูดแล้ว
ไปเบิ่งคุณครูกีตาร์เด้อนึกว่าไอ้มาริโฮนา ทรงผม
เป็นแรปเปอร์ป่ะครับมือนี้
เป็นแรปเปอร์โยเอโย
แล้วก็ต่างประเทศ
บอกประเทศอะไร เฮติ
อเมริกัน
กันโอเค
Yeah, American.
บ๊ายบาย
Yeah, goodbye. I'm sleeping ก่อน
โอเค เดี๋ยวขอเรียนทางในเสียงดังบ่ได้
มานอนอยู่วัด
ลุกทำไมยายเพิ่นมาเพี้ยนแล้ว
เออจะนอนอย่างให้เพิ่นเพี้ยนก็สิไปสแต็กน้ำเพิ่นจะนอน
ไปศาล
ผู้เฒ่าน้องอยู่ห่างไกลเอื้อนเฮาแม่ใหญ่วันนี้แม่โอ้จังไหนจังกล้าวางใส่
เพิ่นบ่ยัง
ก็คือเนาะ
นักทำทายซื้อจริงๆเขาก็ได้เป็นปานนั้น
ไป
มันเป็นการแสดงติ
เป็นการแสดง
หาเตรียมมันผ้าเขาทำไม
โอ้เป็นหยังเพิ่นแต่งสิถ่าย
ไปเตรียมผ้าขาวซอยเพิ่น
โอ้สิทากินโดยเพิ่นแต่งฮ้อน
ไม่ใหญ่
ให้เพิ่นถ่ายให้เพิ่นนอนโหลดถ่ายกินกับทั้ง
โอ้คือสินอนแสบเนาะแม่ใหญ่
นอนแสบแล้วให้ฮ้อนอยู่
เบิ่งลิซ่าในลิซ่านอนหลับอยู่
ใส่ลิซ่า
นี่เดี๋ยวลิซ่า
โอ้ยว่าลิซ่าหยังเนาะ
นี่ค่ะ
ลิซ่าละเอียดติ
ลิซ่าลอย
แล้ว
ลิซ่านี่เออ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเฝ้าน้องลิซ่านะคะ
ลิซ่าเมืองไทย
นี่ก็จะเป็นส่วน เสื้อผ้าเขาเอิ้นว่าหยังก็อาม
คอสตูม
คอสตูม
ทีม costume
แบบแนวฮิปฮอปเกาหลีซะนี่
ชุดเชิ้ตต่างๆใดๆ
นี่ชูส มีซุแนวมื้อนี้ผสมผสานก็มีฮอดชุดนักเรียน ชุดซีแกมบ่นี่น้อยๆหลายชุดครับนี่ก็สิพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับส่วนเด็กๆก็ แล้วฉากนี้แล้วก็จะ ลงไปศรีสะเกษครับผม ลงไปงานนี่ก็สินอนพักผ่อนอีกส่วนหนึ่งครับ ถ่ายอีกฉากอยู่โรงเรียนนะครับน้องผมจั่งว่ากันเด้อพี่น้อง